อ่านี่หนูวาดตาม อืมวาดตามนี้
ค่ะจะได้ทำไหมลูก
ไม่มีใครเคยทำมาหรอกตี้ เขาถึงพามาเรียนนี่ไง ตีไปต้องคุณครูอย่างคุณครูต้องของตัวเอง
อ่าเดี๋ยวจับตามเส้นนี่
เยี่ยมมากเลย
อืม
ใครสอนนี่สอนดีนะจ๊ะ
เอามือจับตรงนี้เลยอ่ะอีกข้างนึงอ่ะจับไปตามเส้นสีฟ้า
อ่ะทีละนิดลูกอืม
อันนี้อะไรอะไรดีคะ อ่าใจเดี๋ยว อ่านี่เดี๋ยวว่า
สมาธิมันดีนะน้องแพรนี่
นี่นะคะอ่า
ใช่ค่ะ แต่ของพี่ใหญ่ เก่งจริงเลย
รอ
น้องน้องต้องจับไว้ด้วยลูกไม่งั้นมันหลุด
บอกน้าว่าเสร็จแล้ว
อ่ะแพรบอกเอง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเยี่ยมมาก
ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเบี้ยวหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
ที่
อืมหนูเอายางรัด
อืม นี้
หนูเอายางรัดตรงเส้น
ที่ที่ นี่
อืมสอดลงไป
นะ อ่ะโอเคหนูทำตามขอบไป
เนาะเอาใส่เอาเอานี่สวมลงมา
อืม อืม
อ่าสวมนี่ นี่เอาลงมา
ได้ค่ะทำไปเรื่อยๆลูกวนวนไปตามเส้นขีดที่หนูอันเนี้ยค่ะ
แล้วก็หมุนแล้วก็ใส่ ดึงอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ อ่าเดี๋ยวอันนี้อีกเส้นหนึ่งข้างล่าง
ตี
เอาใหม่ไหมลูก
ตีเตทำไมอ่ะ
อ่ะจีบอย่างนี้ ฮึบ ให้หนูทำอ่ะ
สมาธิดีเงียบเลย
อืม แม่รับโทรศัพท์